5666 088 646 5666
สนั่นลั่นโลกา แวนด้าคอฟฟี่ แถมฟรีสองกล่อง เพียงคุณซื้อกาแฟแวนด้าคอฟฟี่สามกล่อง รับไปเลยสองกล่องฟรี แวนด้าคอฟฟี่ รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม กลิ่นหอมฟุ้งของอาราบิก้าแท้ๆ เย้ายวนใจ มีสมุนไพรถึง 29 ชนิด หาซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายโดยทั่วไป หรือโทรติดต่อ 088 646 5666 088 646 5666 แวนด้าคอฟฟี่ ครบจบในซองเดียว
ชั่วกัน เชียร์กันครับ แปรงสีฟันซอลส์ แอคทีฟ กัมแคร์ แปรงขายดีอันดับ 1 ถึง 3 ปีซ้อน
ชอบที่ขนปลายเรียวนุ่ม ดีเด้ง ซอกซอนสะอาดสะอาด
ชอบที่แปรงแรงก็ไม่บาดเหงือก แปรงนานก็ไม่บาดง่าย
เชียร์ให้ใช้กันเลยนะคะ
รับรองชอบแน่ แปรงสีฟันซอลส์ แอคทีฟ กัมแคร์ แชมป์คุณภาพ ขายดีอันดับ 1 ถึง 3 ปีซ้อน บำรุงร่างกายสำหรับท่านที่ต้อง
มีขอยผมไรหรอก ไอ้โบราณที่มีความใช้ต้องนั่นเด้ เป็นโรงงานที่หลังคาเหล็กจากไทย โรงงานใหญ่มาตรฐาน แล้วก็มีโครงหลังคาเหล็กขายพร้อม และก็มีเหล็กให้เลือกทุกแนวเด้ บ่ว่าสิเป็นเหล็ก เหล็กทอง เหล็กตรงที่ เหล็กเหลี่ยม เหล็กข้อไฟ เหล็ก
มาถึงเพิ่นเป็นนี้ครับ เมื่อ โรคซึมเหล้า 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 เมืองสุกร อำเภอเมืองสุกรนะครับ
ครับ ตอนนี้กำลังกลับสระบุรี กลับไปทำบุญนะครับ กับครอบครัว ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทนะครับ อำเภอปราสาท ครอบครัวจากปราสาทนะ ไม่ออกจากปั๊มน้ำมัน ไปเรื่อยๆ นะครับ 80 90 ไม่รีบนะครับ โรคซึมเหล้า หลายครับ หลาย
เพลงเดโม เดโมหมายความว่าเพลงที่เขากำลังแต่งขึ้นมา เดี๋ยวมีแทร็กหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาไว้ให้ก็แล้วกัน เด้อ คุณยายโพธิ์ไชย กันสิขอช่วงหน้าก็ขอได้เด้อ <laughs> เดี๋ยวเข้าให้สำหรับผลงานเพลงโรคซึมเหล้าฉบับเต็ม เอาฟังผลงานเพลงกันต่อก็แล้วกันนะ คอยน้องอยู่สายฝนกันว่า สำหรับพี่เบิร์ดก็แทนกายแล้ว เดี๋ยวสักครู่
เมื่อยล้าหัวใจอ่อนแอ ได้แต่เหลียวมอง โอ้ย โอ้ย หาสาวแก้มแดง เป็นหยังน้องจึงมาเป็น ให้อ้ายคอยเก้อผู้ดี เมื่อนั่งดื่มเบียร์ หัวใจอ้ายเสียดีลา มื้อใดน้องจะมา อ้ายถ้า ยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ไส หลงลืมไหลบ่คิดปานี
ตอนนี้
เห็นอายจน
7:46 นาทีนะครับ
คำบ่
ก็ท้องฟ้าก็เริ่ม
มี น้องจึงเด็กดี คอยอายคอยนาง ที่ ลุง
อันนี้คือเส้นทางถนนหมายเลข
ลำบากบ่มีความจริง
24นะครับ หมายเลข24ระหว่าง
หัวใจผู้
ไหนครับ
หญิง หลอกจริงสิ้นเปลืองอำพา
ตั้งแต่
ไปหาวงใหญ่
ไหนเนาะ อุบลราชธานี
กับแฟนใหม่เจ้าแล้วแอวบา
เดี๋ยวตลอดนะครับตอนนี้
ปล่อยอายมีอ้างว้าง มาคอยนางอยู่ที่
อีก 500 เมตรจุดตรวจนะครับสภ.อุบล
ได้บ่
ก็จะตั้งด่าน มาเรื่อยๆนะครับ80 90อันนี้คือเต่าสะเรนนะครับเต่าสะเรนอยู่ด้านข้างนะครับ ก็เป็นเต่าตัวใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวบ่อยๆก็ยังไม่ได้แวะเลยนะครับ
มานั่งดีๆหัวใจอายเสียดีลา เมื่อใดน้องจะมา อายถ้าอยู่ เด้อก็ดี เจ้าไปอยู่ไส หลงลืมไหลบ่คิดว่านี้ เห็นอายคุณคำบ่มีน้องจึงได้ดี คอยอายคอยนาง ที่ ลุก ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิง หลอกยิงสิ้นเทือนอำพา ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่เขาแล้วแอวบา ปล่อยอายมีอ้างว้าง มาคอยนางอยู่ที่ ได้บ่
ไปเรื่อยๆครับชายแดนนะครับ ความเร็วอยู่ที่80 90นะครับ เต็มที่น้ำมันไปแล้วครับออกมาจากกรุงเทพได้ประมาณ80กิโลประมาณ100กิโลนะครับ อีกประมาณเกือบ300โลนะถึง สระบุรีนะครับ ไม่ได้เป็นความจากอุบลนะครับยังไม่ถึงตานีครับ ตานีก็น่าจะมีด่านอีกหนึ่งด่านครับ เราใช้ความเร็วขนาดนี้ก็ยังมีรถ ไล่แซง ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะเป็นเพื่อนกันไปถึง สระบุรี
ถึงปัจจุบันบ่โทรหากันคือวันก่อนก่อน
กัน
แต่ใจเปียกปอนเปื้อนน้ำตายังคอยฟัง ข่าว ลมจากลมแรง เหงาด้วยงา เหมือนดังความฝันตอนเย็นเมื่อวานหน้าจอส่งข่าว ข้อความเหงาเหงา จากเมื่อเจ้าว่าเขาทิ้ง กัน ถามอ้ายว่าคิดจังใด ถ้าเขากลับมาร่วมฝัน ใจรีบยืนยัน
ที่แยกพนมดงรักนะครับ
เป็นคำว่า
เดี๋ยวไม่น่าจะทันนะครับ
ต่อ ไป ถ้าเอาความฮักตั้งไว้แล้วนำความเสียใจมาลง
แยกตานีนะครับ
หารด้วยความผิดหวังจบ ก็ยังพบฮักเหลือล้น ใจ บอกตัวดอกว่าเคยโกรธแต่ยกโทษแบบบ่มีเงื่อนไข ถ้อยคำของลมหายใจ บอกว่าอ้ายยังหา บ่จาง ลมเถิดความหลังกลับมาร่วมทางคือวันเก่าๆแค่จบจากเขา คำว่าเราเปิดรอทุกทาง เก็บคำปลอบใจไว้รอหนึ่งก็คือก็เป็นอัน สองคือแม้เจ้าลงทางแต่ใจอายยังหักคือ
ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ
เก่า สิ่งที่เจ้าเฮ็ดกับอ้ายในงวดที่ผ่านมา ก็ยอมรับว่าทั้งเจ็บและเสียใจ แต่เจ็บปวดปานใด หัวใจอ้ายก็ยังบอกว่า ยังฮักคือเก่า ลบเถิดความหลังกลับมาร่วมคือวันเก่า
รถเราไม่แรงนะครับต้อง ซ้าย
แค่สุดจากเขา คำว่าเราเกิดเพราะทุกข์
อันนี้น่าจะเป็นกล้องจับความเร็ว
ปลอบใจไว้รอ หนึ่งชั่วคืนก็เป็น
แต่รถวิ่งเร็วๆ เรา 80
คือแม้เจ้าหลงทาง แต่ใจอ้ายยังฮักคือเก่า
โอ้ รถทัวร์ครับ เป็นตาย้าน
ยังจำ
เพลง
ไม่มีวันเปลี่ยนเลย ยังคงมีดวงใจเอาไว้ให้เธอ
ฟังเพลงนี้
ฉันมีความใจข้างใน
เพลงยุค 90 ครับ ไม่รู้เพลงอะไร น่าจะคุ้นอยู่นะครับ
ไม่มีวันเปลี่ยนเลย ใจเอาไว้ให้เธอ
ใกล้เวลา
ได้ยินดี
ไม่มีเงินก่อนจะเสียงครับ
มันฮู้บ่
ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้
อยากตายแต่สุดท้ายยังหลุด คงมันอยู่บ่ได้ อยากอายเขา น้ำตาตกลงตกจากมันจังสิพอ พอสิฆ่าคนจะนิ่ง ให้ตายไปจากใจ เคียดให้คักคักเบิดเหล้าจักว่าจะไผก็ยังบ่ตาย ยังบ่ตายไปจากใจ มาไม่แต่เมื่อสิคิดฮอดใจใส่กองเสาเทียน แม่ไปกองเทียนก็เห็นแต่หน้าขาวๆ เมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเขา เขาคิดฮอดเขา มันเจ็บเพราะความใจขาดไปกับสายลมตา
มันจะมีจุดหนึ่งนะครับที่เป็น
เอาคืนบ่
ผมว่าป้ายน่าจะบอกระยะทางผิดนะครับ มันจะอยู่ประมาณ
เมื่อเด้อ
ระยะใกล้ๆ บอกว่าสระบุรี 174 โลนะครับ อันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ 32 เข้าเขตบุรีรัมย์นะครับ
น้ำตาตกลง
เข้าเขตอำเภอปักธงชัยแล้วนะครับ
ให้ตายไปจากใจ เคียดให้คักคักเบิดเหล้าจักว่าจะ
ไผก็ยังบ่ตาย
ยังบ่ตายไปตามใจ
โอ้ย แต่ก่อนเก่าเชียง
แนมไปมอง
เพียงแต่เห็นแต่หน้าเอาเอา
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุเมืองช้างเรดิโอ คลื่น 90.50 เมกะเฮิรตซ์ ใครๆ ก็ฮิต ฟังแล้วติดใจ อยากฟังเพลงไหนโทรเลย 0916601557 ออนแอร์หน้าใหม่ได้ งานต่างๆ ได้ที่
สังเกตดูนะครับ
93 93 538
กรุงเทพ 370 สระบุรี 174 โล ผมว่ามันไม่ใช่นะ ก็ฝากหน่วยงานหน่อยนะครับ
0281 อำเภอพนมดงรัก ตั้งอยู่ 489665 ใกล้ทางใดก็ไปซื้อทางนั้นละ ก่อนเข้าร้านกันเงี้ย ใช่นี่ ถ้าเป็นสิริพรชัยต้องซื้อโลด ของเขาดีอีหลี ซื้อมื้อนี้มีของแถมนำเด้อ
หากท่านต้องการเจาะน้ำบาดาล นึกถึงประสิทธิ์บาดาล ให้บริการเจาะน้ำบาดาลโดยช่างผู้ชำนาญงาน บริการเป็นกันเอง พร้อมดูแลหลังการเจาะ และให้คำปรึกษาเรื่องปั๊มน้ำ อย่าลืมจะเจาะน้ำบาดาลครั้งใด โปรดเรียกใช้ประสิทธิ์บาดาล บริหารงานโดยช่างประสิทธิ์ จาทา บ้านโคกหล่ม โทร 062 491 8836 062 491 8836
บ้านหนองคูนพัฒนา จำหน่ายหินอ่อน หินทราย หินกาบ หินแม่น้ำ มีหลายสีให้ท่านเลือก และเรายังจำหน่ายกระเบื้องดินเผา กระเบื้องสุโขทัย ศิลาแลง อิฐประสานตรง อิฐประสานโค้ง อิฐประสานหุ้มเสา ร้านหินตกแต่งบ้าน บ้านหนองคูนพัฒนา ตั้งอยู่ที่บ้านหนองคูนพัฒนา ตำบลละเวียะ อำเภอประโคนชัย จังหวัด 3061 089 047 3061
มีข่าวดีมาบอก สมุนไพรดวงพร กลุ่มสตรีดอนขุนห้วย โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วย จังหวัดเพชรบุรี สมุนไพรดวงพร มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิด เช่น กวาวเครือขาว กวาวเครือแดง ว่านชักมดลูก กระชายดำ ปลาไหลเผือก เห็ดหลินจือ ฟ้าทะลายโจร ผักเทียม พลูคาว และเถาวัลย์เปรียง ราคาเริ่มต้นที่แคปซูลละ 2 บาท มีทั้งแบบต้มและชง ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ครูสมศรี บ้านแนงมุ หมู่ 1 ตำบลแนงมุ อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โทร 090 956 5361 090 956 ตู้เอทีเอ็มบ้านแนงมุ หลังที่ 2 วัดสีน้ำตาล
คุณพ่ออยากได้ทีวีใหม่ คุณแม่อยากได้ตู้เย็น ไปซื้อที่ไหนดีนะ
ไปซื้อที่สำราญซาวด์ ใครๆ ก็มาที่นี่
คุณป้าก็อยากได้เครื่องซักผ้า ส่วนคุณน้าอยากติดจานดาวเทียม
มาที่นี่ จบครบครอบคลุมทุกอย่างที่สำราญซาวด์ ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟ
ของกินนะ ของอ้ายคือก่อใหญ่คักแท้ เพิ่มเติม
จะเห็นกระเบื้องหลังคา
ตอนนี้เรากำลังเข้าเขตอำเภอใดเนาะนี่ อำเภอประโคนชัยครับ เดินไปเรื่อยครับ 8 นาฬิกา เป้าหมายปลายทางเราอยู่ที่สระบุรี ฝาหลังครับ สวัสดีผู้ชมศูนย์คนนะครับ ช่องเรานะครับ คนติดตามเยอะนะครับ คนไลฟ์สดนะครับ ก็คือ ต่อไปก็จะเป็นนางรองนะครับ ไฟแดงสองนะครับ
I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I just
วันนี้วันศุกร์